วิวาห์อลเวง บทประพันธ์โดยทิพเกสร บทที่ 7 นายขาบเริ่มกังวลจัด จะเหมือนมวยตู้จากจอแก้วที่เขาชอบดูหรือเปล่าหนอ แต่มวยไม่เคยเอาผู้ชายกับผู้หญิงมาต่อยเตะกันเลยนี่นา มันเปรียบมวยกันไม่ได้ มันคนละเรื่องกันทีเดียว เขาคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของเสือกับนางสิงห์มาเจอกันมากกว่า รู้นิสัยของชาวีดีว่าเขาเป็นคนแบบไหน และท่าทางของทิพเกสรก็เฮี้ยวจัด หล่อนทำท่าไม่พอใจ และนายขาบเองก็คิดเกรงใจต่อชาวีไม่น้อย ยิ่งเห็นเขาทำท่าท้องไม่รู้ร้อนด้วยแล้ว เขายิ่งอึดอัดใจ พยายามจะห้ามปราม แต่ทิพเกสรชิงบอกเหมือนจะรู้ จะบอกว่าที่มีมาแต่เดิมเคยกระทำกันยังไง ไม่ต้องบอก เพราะนั่นไม่น่าสนใจ เอาเป็นว่าเมื่อฉันมาอยู่ที่นี่ บ้านมีเจ้าของและฉันชอบบ้านที่มีประตูรั้วแข็งแรง ฉันถือนัก เรื่องการเข้าออกโดยไม่ได้รับอนุญาต แต่อย่างแรกที่จะต้องทำความเข้าใจกันก่อนก็คือเรื่องมารยาท หล่อนเน้นเสียงตอนหลังและหงุดหงิดหัวใจเป็นนักหนา เพราะนายคนนั้นของหล่อนยังทำท่าเหมือนท้องไม่รู้ร้อน รู้หนาวเลยสักนิด นี่ หล่อนขึ้นเสียงเล็กน้อย ชาวีแกล้งเงยหน้าทำท่าเหมือนไม่รู้เรื่องราวใดๆด้วยเลย ฉันพูดกับนายเข้าใจด้วย พูดอะไรไม่รู้ยาวจัง ฉันสรุปให้ตอนท้ายแล้วเรื่องมารยาท หืม เขาแกล้งลากเสียงยียวน พยาธิ อีตาบ้า โง่จริงหรือแกล้งโง่ หล่อนชักสงสัย สีหน้าสีตาแบบนั้นมันน่าจะเป็นว่าแกล้งโง่เสียมากกว่า แต่หล่อนจะมีเหตุผลใดไปปักใจเชื่อว่าแกล้ง อาจจะโง่จริงก็ได้ เพราะริมฝีปากของหล่อนเหยียดออกเล็กน้อย ความคิดติดจะดูแคลน คนไม่มีการศึกษา ที่จริงทิพเกสรก็ไม่อยากย้ำหมิ่นคนอื่น แต่หล่อนบอกตัวเองว่าการเห็นแค่หน้าตาของเขา ท่าทีของเขา ฟังคำพูดกวนๆของเขา ทำให้หล่อนโมโหได้อย่างยิ่ง หล่อนไม่อาจจะหยุดตัวเองไม่ให้เหยียดหยามเขาได้ หล่อนทำเช่นนั้นไม่ได้จริงๆ มารยาท ฉันกำลังพูดถึงการประพฤติตัวที่ดี อะไรไม่รู้มารยาทประพฤติเรียกยากพิลึกพิลึก นายเคยเรียนหนังสือไหม เคย เรียนจบชั้นไหน หล่อนลุกถาม แล้วไม่ได้ฟังคำตอบจากเขาก่อน เพราะหล่อนสันนิษฐานต่อเอาเอง ภาคบังคับหรือเปล่า เขาพยักหน้าตอบรับไม่ได้อธิบายความยาว เพราะฉะนั้นย่อมหมายความว่าเขาไม่ได้โกหก ภาคบังคับของเขาไม่ใช่แค่ประถม6ตามหลักการ แต่เป็นภาคบังคับพิเศษจากคุณจันแจ่ม ผู้มีความเชื่อมั่นว่าการศึกษาเป็นเรื่องอันดีงามแน่นอน แค่ป.6 โอ้ย ถมเถไปอ่านออกเขียนได้ มิน่า หล่อนยิ้มแบบกวนๆฉันมีน่าจะตั้งความหวังสูงแต่ตรงนี้ฉันมีคำแนะนำนะมีระบบการศึกษาใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะ พวกนายจะคิดว่าไม่มีใครแก่เกินเรียนรู้ ผมไม่เอาด้วยหรอกพอแล้วกลัวว่าอ่านออกเขียนได้คิดเป็นไม่โง่ให้ใครหลอกใช้อีกจะเรียนไปอีกทำไม ตอนหลังนี่เขาพูดเหมือนที่เคยพูดกับคุณจันแจ่มเธอเคี่ยวเข็นเขานักหนาเธอไม่อาจเอาชนะเขาได้เหมือนเคยๆกันมาเพราะชาวียืนกรานขอเรียนแค่ปริญญาตรี เขาบอกกับเธอว่าเขาไม่ฉลาดพออีกทั้งความขี้เกียจของเขาเหลือคณานับ และเขาก็คิดว่าหากเขากลับมาช่วยงานของเธอและอยู่ที่เมืองนี้โดยไม่คิดโลดแล่นแข่งขันทั้งในระบบภาครัฐและเอกชนเขาก็อยู่ได้อย่างสบายๆปริญญาตรีมีความหมายพอเพียงแล้ว เสียดาย ทิพเกสรทอดเสียงแต่หน้าตาของหล่อนไม่ได้สอดคล้องสักนิด หล่อนเหมือนจะย่อใส่เขาเสียมากกว่า อนาคตของประเทศชาติสิ้นสูญไปเพราะคนคิดตื้นๆ หล่อนด่าเขาทิพเกสรเป็นใครมาจากไหน พลันคำถามนี้ผุดกลางใจของเขาทันที ชาวีไม่ใช่คนยอมคนง่ายๆที่จริงอยากจะตอบโต้หล่อนแรงๆแต่เขาก็สะกดใจได้อย่างเหลือเชื่อท่าทางของหล่อนหากเปรียบไปก็เหมือนนางม้าที่ไม่ยอมให้ฝึกไม่ยอมจะเชื่องและหล่อนท้าทาย คนอย่างชาวีการกลับบ้านมาอยู่กับแม่ทำงานสานต่อจากแม่ที่เมืองนี้พบว่าเขามีชีวิตไม่โลดโผนท้าทายใดๆเหมือนที่เขาเคยพบผ่านมาจากยามใช้ชีวิตในกรุงเทพเพราะฉะนั้น มีสิ่งมาทำให้ชีวิตมีสีสันเขาเลยชอบใจเหมือนกัน เขาไม่คิดจะทำให้หล่อนต้องยอมสยบตั้งแต่ตอนนี้แต่จะยั่วแย่หล่อนไปพลางๆก็สนุกจะแย่ หล่อนสวยเก๋คล่องตัวเขามองเห็นว่าหล่อนน่าสนใจและรู้ที่มา หล่อนเกลียดพัฒนานักอาจจะประสาพ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยงที่อายุห่างกันไม่มากโดยที่ทิพเกสรไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ในสภาพที่ต้องพึ่งพาพัฒนา ชาวีกล้าพูดได้เต็มปากว่าพัฒนาเข้าไปมีความสัมพันธ์กับคุณเทวีนั้นพี่ชายของเขาเสียมากกว่าได้ และการเป็นคนดีของพัฒนาคือไม่เคยเอ่ยปากสักแอะ ฮะหากเป็นเขาเจอลูกเลี้ยงจอมร้ายกาจอย่างนี้แล้วเขาจะซัดหล่อนจนน่วมเขาจะไม่มีวันปล่อยไว้ พัฒนาต้องการให้เขาแต่งงานกับทิพเกสรเขาไม่เข้าใจความคิดของพัฒนาตรงนั้นสักเท่าไหร่ และแม่ก็คงไม่ชอบความคิดแบบนี้อีกด้วยแต่เขาเองยังไม่มีเวลาจะซักถามเขาจะลองศึกษานิสัยของทิพเกสรสักระยะหนึ่ง เขาคิดว่าการที่คนเราจะตกลงปลงใจถึงขนาดอยู่กินร่วมกันนานจะต้องประกอบไปด้วยการเข้าอกเข้าใจต่อกันและนิสัยน่าจะไปกันได้ อย่างน้อยเขาก็คิดว่าเขาทนรับท่าทีหญิงจองหองของหล่อนไม่ไหว มันเหลือจะทน เขาหัวเราะขึ้นมาเฉยๆทิพเกสรเหลือบตามองเขา อย่างนี้ไร้มารยาทอีกไหม เขาถามหน้าตาเฉย ไร้สิ นายหัวเราะอะไร มีอะไรน่าขำ ผมกำลังคิดถึงว่า มีคุณนายสวยๆมาอยู่ตรงนี้แล้วจะเป็นยังไงต่อน้อ เขายกมือมาเท้าข้างแก้มเอาไว้ข้างหนึ่ง ทิพเกสรอดคิดอย่างสยดสยองต่อในใจไม่ได้ว่า หากเขาจะเอาเท้าขึ้นมาพาดบนเก้าอี้สักข้าง หรือขยับเท้าพาดบนโต๊ะตัวนี้หล่อนจะทำฉันใด ท่าทางเขานั้นดื้อเกเร คุณนายจะมาทำไร่ไถนาเองหรือ ไม่รู้ หล่อนตอบห้วนๆ มาอยู่คนเดียวระวังเน้อ ฉันดูแลตัวเองได้ พูดกันอย่างนี้แหละผู้หญิงชอบพูด หนูไม่เป็นไรค่ะ หนูดูแลตัวเองได้ค่ะ สบายมาก อย่าห่วงหนูนะคะ เขาทำเสียงเลียนแบบผู้หญิง นายขาบหัวเราะกากด้วยความขบขัน ก่อนจะเบรกเสียงตัวเองเมื่อทิพเกสรชายตามองเหมือนจะไม่พอใจ โอ้โห ชาวีเปลี่ยนน้ำเสียงเป็นจริงจังกว่าเดิม อะไรจะขนาดนี้ กลัวกันแค่มองแวบๆ นายขาบหน้าเจือน ทิพเกสรทำกริยาอย่างหนึ่ง ให้เห็นว่าความอดทนของหล่อนกำลังจะหมดลงไปแล้วทุกทีทุกทีเหมือนกัน หล่อนไม่เคยคิดว่านอกจากจะต้องมาทนกับความไม่มีอะไร ของถิ่นที่หล่อนเรียกเต็มปากว่าบ้านนอกแล้ว หล่อนยังจะต้องมาเจออีกด้วยว่า มีคนที่จะต้องเร่งหาทางพัฒนาอย่างเร่งด่วน ก็หมอนี่ คนที่มานั่งเท้าแก้มยิ้มกริ่ม หน้าหล่อๆก็หมดหล่อได้ หมดความน่าใส่ใจได้ เพราะกิริยาและคำพูดที่เขาแสดงออกมา และหล่อนไม่รู้ว่าต่อไปนี้เขาจะพาตัวเองมาป้วนเปี้ยนกับหล่อนแค่ไหน หรือว่าหล่อนจะต้องเริ่ม ทำเสียแต่แรกนี้ด้วยการทำเหมือนไม่เห็นเขาในสายตาอีก ทำเหมือนไม่มีเขา ไม่ว่าจะพูดหรือเคลื่อนไหวตัวเอง นั่นอาจจะดีที่สุด เพราะทิพเกสรพบว่าการต่อปากต่อคำกับเขานั้น หล่อนมีแต่จะเพลี่ยงพล้ำ และหล่อนไม่อาจจะสรรหาคำมาตอบโต้กับเขาได้ หญิงสาวอิ่มอาหารเช้าแล้ว หล่อนลุกขึ้นจากโต๊ะก่อนจะชะงัก เดี๋ยวคุณนาย หล่อนไม่ได้หันกลับมามอง ก็บอกตัวเองแล้วว่าจะไม่ฟังไม่สนใจใยดี ไม่รับรู้เห็นอะไรด้วยอีกแล้ว ขาข้างหนึ่งกำลังจะพาตัวหล่อนก้าวจากไป แต่คำพูดจากเขาทำให้ทิพเกสรชะงักค้าง แล้วก็หันขวับมาอย่างลืมว่าหล่อนเพิ่งตั้งใจทำสิ่งใดเอาไว้ กินแล้วก็เก็บสิ มันเป็นมารยาทหรือเปล่าเนาะหรือว่าไม่ใช่เนาะ เลยกินแล้วลุกสะบัดตูดพรึบ หน้าขาวเนียนของทิพเกสรแดงก่ำ หล่อนโกรธมาก เขากำลังเอาสิ่งที่หล่อนพูดเพื่อสอนเขาย้อนรอยกลับมา แล้วเมื่อมองหน้านั้นก็เห็นเขาทำหน้าซื่อ โดยที่ทิพเกสรเริ่มแคลงใจหนักขึ้นว่า ซื่อจริงหรือแกล้งทำ และชักไม่แน่ใจด้วยว่าเขาโง่หรือฉลาดกันแน่ หรือจะให้นายขาบล้าง ผมล้างเองครับคุณหนู นายขาบรับอาสามองสบตากับชาวีด้วยแววตาเกือบจะเป็นวิงวอน แต่ชาวีก็ไม่รับรู้ด้วยเสียเท่านั้นเอง หญิงผู้ดีจากกรุงเทพเขาทำกันอย่างนี้สินะ กินแล้วลุกหนีได้เลยสะบัด นายหยุดพูดนะ หยุด ทิพเกสรเสียงแข็ง ก่อนคำพูดของเขาจะตามมาอีก เมื่อครู่นี้หล่อนถือว่าเขาเอ่ยคำหยาบคายออกมา มันก็จริงไม่เคยเห็น ผู้หญิงแถวนี้ไม่เป็นอย่างนี้สักคน นายวี คนแก่ที่สุดตรงนี้เอ่ยปราม ก็นางพวกนั้นมันไม่เคยเป็นคุณหนูอยู่สุขสบาย โอ้ย คุณหนูมาจากไหน ผู้หญิงก็ลูกผู้หญิงก็ต้องทำ กินแล้วก็ต้องล้างจานเอง ก็ไหนว่าเคยไปอยู่เมืองนอก ก็ไหนว่าเคยไปอยู่เมือง ตอนท้ายเสียงเบาลง และเพราะความโกรธมันพุ่งออกไปเต็ม และเพราะความโกรธมันพุ่งเต็มอกไปหมด หล่อนจึงไม่ได้ยินว่าเขาพูดอะไรกันแน่ หล่อนไม่ได้ตั้งแง่สงสัยว่าทำไมเขารู้ว่าก่อนหน้านี้หล่อนเคยไปอยู่ต่างประเทศ ชาวีเองก็ยังบอกตัวเองว่าจะต้องเก็บลิ้นให้มากกว่านี้เสียแล้ว ลิ้นจะพาเขาไปหาอันตรายได้ไม่ยากเลย เขาลุกยืนมาประจันหน้ากับหล่อนที่ตาวาวจ้า ลูกผู้หญิง คนผู้ดีเมืองกรุงสอนอะไรบ้าง เขาเบะปากออกนิดๆ กินข้าวแล้วไม่ล้างจานไม่ซักผ้าเอง เข้าครัวไม่เป็น รู้ไหมว่าคนแถวนี้จะมองว่ายังไง นายวี เพราะทิพเกสรไม่มีวันตามความคิดของเขาทัน หล่อนไม่ทันเข้าใจคำถามของเขาอีกด้วย ไม่เอาน่านายวีกลับไปก่อน จะมองยังไงล่ะ นายวีไปเหอะ เสียงนั้นเร่งร้อนจัด ก็มองว่าจะขึ้นคานหาผัวลำบาก ไม่มีใครอยากได้ไปชี้นิ้วเข้าใจไหม แล้วชาวีก็เดินลอยชายออกไป ผิวปากเป็นท่วงทำนองเพลงที่ฟังแล้วคลึกครื้น แต่หญิงสาวไม่รู้ว่าเป็นท่วงทำนองเพลงอะไรอีกแล้ว เพราะหล่อนโกรธจนแทบทำอะไรไม่ถูก นึกเสียใจว่าทำไมหล่อนด่าไม่เป็น คำหยาบๆเอาให้สะใจ เอาสักคำหนึ่ง แต่หล่อนทำไม่ได้ หล่อนอาจจะพูดจาแรงไม่ยั้งปาก แต่หล่อนก็ละเอียดเกินกว่าจะซึมซับคำด่าแล้วเอามาใช้ในยามโกรธ หล่อนทำไม่ได้เลย และหล่อนก็ไม่ได้พูดออกมาสักคำ ชาวีหันกลับมามอง เขาปรารถนาจะให้หล่อนพูด แต่เมื่อหล่อนไม่พูด เขาก็รู้สึกไม่สนุกสนาน ใบ้กินซะแล้ว คงจะช็อกเลยสินะ เพราะผู้หญิงน่ะ ไม่มีอะไรน่ากลัวไปกว่า การถูกจับไปนั่งบนคานอีกแล้ว ไป ไปนะ ไปพ้นๆ หล่อนส่งเสียงออกมาได้แล้ว และฉันไม่ต้องการให้นายมาที่นี่อีก จำไว้ หากนายก้าวผ่านประตูรั้วข้างหน้าให้ฉันได้เห็นอีกแล้วก็ ฉันยิงนาย ยิง ใช่ อ้อจะเชื่อ ฉันจะยิงนายในข้อหาบุกรุก เขายิงฟันกว้าง รับคำเสียอีก แล้วถามกลับมาเสียงนิ่มๆ แล้วมีปืนหรือยังล่ะ ไม่มีคำตอบจากหญิงสาว ทิพเกสรนิ่งอึ้ง จริงสินะ หล่อนไม่มี ไม่ทันคิดก่อนพูด เหมือนเสียท่าเปิดช่องโหว่ใหญ่มากให้เขาเลยทีเดียว ฉันจะต้องมี ให้มีซะก่อนค่อยมาขู่ เขาเดินลอยชายออกไป ทิพเกสรนึกอยากจะได้ของแข็งๆสักอย่าง แล้วขว้างโดยเอาให้หัวเขาเป็นเป้า หล่อนอยากจะเห็นหมอนั่นลงไปดิ้นแสดงความเจ็บปวด หรือนั่นอาจจะเบาเกินไป หากเพียงแค่หัวแตก เพราะปากยังทำงานได้ หล่อนน่าจะหาทางเลาะฟันเจ้าหมอนั่นแทน แต่ทิพเกสรก็อดคิดอีกไม่ได้ว่า แล้วเขาจะยอมให้หล่อนกระทำแต่โดยดีหรือเปล่า เขาตัวสูงกว่า หนากว่าหล่อนอีกด้วย เรื่องจะยอมง่ายๆคงจะไม่มีอีกแล้ว นายขาบกำลังจะเก็บจานบนโต๊ะ หญิงสาวพลันเม้มปากหากัน จริงของหมอนั่น หล่อนได้ทำเมินข้ามกิริยาที่ดี ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย กินอิ่มแล้วก็ควรจะล้างถ้วยล้างจานเอง ทิพเกสรเองไม่ได้สำรวยมาจากไหน หล่อนดูแลตัวเองได้ดี ชีวิตที่อเมริกาไม่ได้มีสาวใช้ ต้องช่วยเหลือตัวเองมากกว่าตอนอยู่เมืองไทย มันแตกต่างกันออกไป คุณเทวีอาจจะเลี้ยงหล่อนมาอย่างถนอม มีสาวใช้คอยทำให้ทุกอย่าง แต่เมื่อหล่อนไปที่โน่น สิ่งที่หล่อนต้องทำเองมีมากมาย และหล่อนก็ทำได้ ล้างจานทำอาหาร เอาผ้าไปซักเครื่องแบบหยอดเหรียญ ทำความสะอาดห้องพัก และขัดห้องน้ำเอง จะจ้างแม่บ้านมาก็ทำไม่ได้ จะจ้างแม่บ้านมาทำให้ก็ได้ แต่ค่าจ้างมันแพง ช่วยเหลือตัวเองดีกว่า ใหม่ๆก็ย่ำแย่เหมือนกัน แต่แล้วก็ชิน แต่เป็นสิ่งที่ทิพเกสรไม่ได้บอกกับแม่ ให้รู้ว่าหล่อนมีการเปลี่ยนแปลงมากมาย หล่อนไม่ได้เป็นคุณหนูที่อยู่เฉยๆ สุขสบายอีกแล้ว แต่มันก็เป็นชีวิตปกติ ดังนั้นหญิงสาวจึงคิดว่าการหลบมาจากกรุงเทพทำให้พ้นหน้าแม่และผู้ชายของแม่คนนั้น จะไม่มีผลกับหล่อนแต่อย่างใด จะไม่มีเป็นอันขาด หล่อนจะอยู่ที่นี่ได้ เดี๋ยวฉันจัดการเอง ไม่เป็นไรครับ ฉันทำได้ หมอนั่นดูถูกฉันเกินไป ลุง ขอให้รู้ว่าฉันเต็มใจจะกลับมาที่นี่ ฉันจำเป็นจะต้องหาที่พักชั่วคราวสักพักหนึ่ง ลุงจงเข้าใจด้วยว่า ฉันยังไม่พร้อมจะกลับไปเผชิญหน้ากับแม่ กับนายคนนั้นอีก เมื่อมาแล้วฉันจะต้องอยู่ได้ ลุงทำตัวเองให้เป็นปกติ แล้วคิดว่าฉันรับได้ทุกอย่าง ฉันกำลังจะจดรายการในกระดาษว่าที่นี่ต้องการอะไรบ้าง แล้วฉันจะตามช่างมาลงมือทำงาน ตามช่าง ใช่ เพราะงานอย่างไฟอย่างน้ำ ฉันคงทำเองไม่ได้ แล้วบ้านก็เลอะเทอะ แล้วรกนัก ฉันเองคนเดียวคงจะไม่ไหว ลุงไปช่วยหาเด็กสาวๆให้ฉันสัก2 คนได้ไหม แต่ไม่ได้ให้ทำฟรีหรอกนะ จะจ่ายเงินค่าจ้างให้เอามาช่วยฉันหน่อย คุณหนูจะอยู่นาน ก็จนกว่าจะสบายใจ แล้วจนกว่าจะหมดเงินที่มี ค่อยคิดไปหางานทำในกรุงเทพ หรือไม่ก็อาจจะไปหางานทำแถวๆในเมืองที่นี่ คุณนายอาจจะมาตามกลับซะก่อน ไม่มีคำตอบจากทิพเกสร อารมณ์ของหล่อนรุนแรงและพลุ่งพล่านเมื่อถูกมารดาทำร้าย หล่อนยิ่งมองว่าแม่เป็นอื่นไปแล้ว แม่เห็นเขาดีกว่าหล่อน แล้วยังจะมาตามหล่อนอีกใยกัน ถึงมาหล่อนก็ไม่กลับ หญิงสาวรู้ว่าหล่อนเติบโตพ้นจากสภาพเด็กหญิงที่จะต้องกลับไปพึ่งอ้อมอกของแม่อีกต่อไปแล้ว คุณจันแจ่มมาถึงแล้ว เธอเจอชาวีออกมารับหน้า ไหนแม่คนนั้นอยู่ไหน เธอร้องหา มาอีกคนหรือวงวานว่านเครือ แม่ครับใจเย็นๆมานี่ก่อน เขาจับจูงเธอมานั่งในบ้าน เปิดพัดลมจอดตรงตัวเธอ ผมอยากทำความเข้าใจกับแม่ก่อน แม่ไม่ขอเข้าใจอะไรอีกแล้ว เพียงแค่ได้ยินว่าลูกสาวแม่คนนั้นมา แม่ก็หนาว วี มันอันตรายมากนะลูก แม่จับพี่ไปคนหนึ่งแล้ว ลูกสาวอาจจะจับแก เขาเกลียดหน้าผมจะแย่ หมายความว่ายังไง เราเจอกันแล้วครับ เขาเล่ารายละเอียดให้มารดาฟัง แล้วต่อจากนั้นก็สรุปตบท้ายว่า ผมไม่อยากให้แม่บอกว่าผมเป็นลูกแม่ แต่แม่จะแสดงตัวยังไงก็ตามแต่เถอะครับ ผมอยากให้แม่ไปเห็นเธอก่อน แล้วแม่จะรู้ว่าไม่สมควรจะหวงลูกชายคนนี้เลย คุณจันแจ่มชักสีหน้าเล็กน้อย เธอบอกว่า จะให้แม่เชื่ออะไรกัน แม่ลูกกัน จะห่างกันได้ขนาดไหนเชียว